ทำไมวะ
เปล่าก็บอกไว้ กูมันคิดว่าพวกกูไม่อยากให้มึงอยู่ที่นี่ไง
อืมก็ดูใส่ใจความรู้สึกเนาะ
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
reaction
Pilot นะคะ Official Pilot นะคะไทเกอร์กับเดือนหนาวนั่นเอง ซึ่งบางทีเรื่องจากมันแพรมๆจากเอ่อพอรักนำทางอันที่แล้วนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ซึ่งน่ารักมากเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าในเรื่องของไทเกอร์เดือนหนาวเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะแต่เขาน่ารักมาก
ใช่ มันจะเป็นยังไง ยังไง
กูชอบมึง ก่อนที่กูจะมองมึงเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ
ไม่แล้วคือแบบมึงจะเป็น friend zone โคตรทรมานเนาะ
อืม
เสือมึงทำอะไรวะ
เออกู
แต่กูชอบน็อตนะ
จะชวนไปกินข้าวอ่ะ
ถ้ามันรู้มันรู้ไปนานแล้ว <laughs> กูขับ
อื มอืม
กูขับแบบ
กูบอกให้มึงยิงบอกให้มึงยิงเสือกูบอกให้มึงยิง
อ้าวเสือแม่งนี่ dark ขนาดนี้
เอาถึงเรื่องนั้นอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรแล้วนะมึง
เหมือนเท่าที่กูรู้เหมือนไทเกอร์มันเป็นลูกมาเฟีย
อ๋อ
ที่บ้านกูเองไง
ถึงว่า
หลุมหลบภัยของมึงอะ
safe zone อะเนาะ
มึงไม่กลัวกูจริงๆใช่ไหม
มึงถามกูกี่รอบแล้ววะเสือฮะ
ลูกมาเฟียเหรอ
แต่กูเป็นลูกมาเฟียนะมึง
อืม
ถึงว่าเขามีอะไรกับ
สำหรับกูนะ
เดือนหนาว
มึงก็คือมึงเว้ย
มันจะสั่งเก็บอะไร
คนที่คอยเอาแต่แกล้งกูไปวันๆอะกูไม่รู้หรอกนะว่าลับหลังมึงจะทำอะไรอะแต่เสือที่กูรู้จักอะมันไม่น่ากลัวเลยเว้ย
ตลก
อืม
แต่รอบตัวกูอ่ะอันตรายนะเว้ยกูหมายถึงคนที่อยู่รอบตัวกูทั้งหมดอ่ะแม่งจะเป็นอันตรายไปด้วยไง
มึงก็ปกป้องกูดิ
ก็เลยดิ
กูชอบที่มึงอยู่ที่นี่นะแม่กับแดงก็ชอบ
ทำไมวะ
เปล่าก็บอกไว้กูมันคิดว่าพวกกูไม่อยากให้มึงอยู่ที่นี่ไง
อืมก็ดูใส่ใจความรู้สึกเนาะ
เออ
เพราะงั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะมึงก็กลับมาอยู่ที่นี่ได้ตลอดเลยนะ
ทำไมเดือนหนาวถึงไว้แบบ
กูว่าเชียงใหม่เนี่ยแหละชอบบรรยากาศว่ะ
อืม
มหาลัยก็สวยแล้วมึงอ่ะจะไปอยู่กับกูปะ
ได้ดิ
อืม
ลูกลูกมาเฟียวะ
กูก็อยากอยู่กับมึงเหมือนกันอ่ะ
ไม่เลยไอ้น็อต
กูไม่กล้าดูเลยว่ะเสือ
ไถ่เงินมาเฟียว่ะ
จะเปิดแล้วนะ
อย่างโหดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว มึงสัญญาอะไรกับกูได้ปะ ถ้ากูไม่ติดรอบเนี้ย มึงอย่าสละสิทธิ์มาหลอกกูแล้วนะเว้ย
ไม่
เฮ้ย โอ้
สละสิทธิ์มารอด้วย
อืม
ติด
อะโคตรโหดเลยอะ
กูติดแล้ว
ข้างรัก
เสือ กูติดแล้วอู้ กูติดแล้ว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  กูจะได้ไปเรียนเชียงใหม่กับมึงแล้วเว้ยเพื่อน
แต่ทรงเสือแม่งแบดจริง
เก่งมากครับ
เฮ้ยชอบมาเก่งมากครับเดือนหนาว
กูชอบที่นี่ว่ะเสือ มึงชอบปะ
ชอบ
ชอบดิ
มานอนเตียงเดียวกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยชินเลยเนาะ
นอนใกล้ๆกูอะ ระวังจะหวั่นไหวนะเว้ย
ระวังจะหวั่นไหวนะเว้ยเหรอ
อืม
ใครกันแน่
อืม
ไม่งง
อะไรมึงเนี่ย
มีมึงที่วางขายก็ดีเหมือนกัน
เออ กูเป็นให้มึงได้ทุกอย่างนั่นแหละ
อื
ยกเว้นแฟน
ม
เป็นได้ทุกอย่างเลยเหรอ
นอนได้แล้ว ยังคุยกับลินอยู่เหรอวะ
กูว่าจะลองดูอะ
แต่กูไม่เห็นด้วยไง
เปิดก่อนได้ปลุก
อืม
ทำไมการที่กูจะชอบใครสักคนอะ ทำไมทุกคนถึงต้องกังวลด้วยวะ ทั้งไอ้ฟิล ไอ้มิก ไอ้นอต
อืม
แล้วไหนจะมึงอีก
เขากังวลให้ไทเกอร์มั้งเพราะไทเกอร์ชอบ
ไอ้เสือ
เอ๊ะ
เป็นไรวะ
แต่เรื่องนี้รู้แค่น็อตปะ
มึงเป็นอะไรมึงก็บอกกูดิ
เปล่า ปล่อยกูได้ยัง
ไม่รู้
ไอ้เสือ
หรือข้อมูลเขารู้กัน
หกปีใช่ปะ
เขารู้
หกปีที่เป็นเพื่อนกันมา ไม่จริงเลยเว้ยหนาว มึงไม่เคยเป็นเพื่อนกู
อยากรู้ ว่ารักเป็นเช่นไร
เฮ้ยเอากูอย่างนี้นะหนาว
กูโกรธนะคะใครเจาะไข่แม่งแตกเนี้ยกูไม่ชอบน้ำไหลของใคร
เฮ้ยตามไปจ้า เฮ้ยเอาไว้
ที่ใครๆ
ไม่อร่อยกูไม่ชอบไข่สุก
เขาบอกไว้ไหม
ตบตาแตกนะคะ
กูเจ็บทุกครั้ง ที่เวลาเห็นมึงคุยกับคนอื่น
ต้องค้น
กูแม่งเหมือนจะเป็นคนบ้าเลยวะ
หาให้เท่า
แม่งอาจจะเป็นคำพูดที่เห็นกับตัวนะเว้ย
คนที่ยอมรับสิ่งที่เป็น
แต่ถ้าเกิดมึงจะชอบใครสักคน มันเป็นกูได้ปะวะ
ฉันจะมีไหม
ทำไมถึงเป็นกูอ่ะ กูไม่ไม่มีอะไรเข้ากับมึงสักอย่างเลยอะ
นั่นดิ
เรียนก็ไม่เก่ง ทำเหี้ยอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง
ไม่ใช่ลูกเจ้าพ่อแหละ
คนที่ perfect อย่างมึงอ่ะ ไม่มาชอบคนไม่เอาไหนอย่างกู
กูเล่าของกูมาตั้งหกปีแล้ว มึงไม่ต้องมาเสือกแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ
เย็ดอบอุ่นใจ
หกปีแล้วนะเว้ยหนาว แม่งนานมากเลยเว้ย สำหรับการแอบชอบใครคนหนึ่งข้างเดียวอ่ะ
หากเธอคือคน
พอแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
คนนั้นที่รู้คำตอบ
กูขอโทษนะเว้ย
ช่วยมองตาฉัน
ถ้า
และบอก
สิ่งที่กูพูดไปทำให้รู้สึกแย่
ด้วยสา
เดี๋ยวกูไปเอง
ยตา ว่าเธอคือคนคนนั้นที่รู้
อุ้ยมวนท้อง
คือมันก็รู้เหรอมึงว่าไงเจ้
คำ ว่าเวลาที่เราใกล้
รู้สึกมั้ง เจ็บ รับผิดชอบให้
ทำไมฉัน
มันคิดว่าไอ้นี่ไม่ชอบมั้ง
ตกลง เรามาลองดูกันสักตั้งมา
มันไม่คิดว่าเสือจะชอบด้วยเปล่าแบบมันก็เลยจะคุยลองคุยกับผู้หญิงอะไรเงี้ยถ้าเดานะคุยกับลินอะ
อืมก็บอกว่าตกลง
เพราะมันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเสือจะชอบเปล่าวะอะไรเงี้ย เสือมันก็ ก็ไม่บอกใครว่าจะรู้มึง <laughs> ต่างคนต่างไม่บอกมึงมีพลัง
โคตรคุ้มค่าเลยว่ะ
พลังจิตหรือไง
หกปีที่รอมึงอะ
อืม
มึงทุกอย่างเจ็บปวดหมดนะถามจริงถ้าบอกไปแล้วแบบกูไม่ชอบเออเสียหมดไงมันก็เสี่ยงอยู่เข้าใจตัวละครนะอ่ะโอเคอ่ะคุณเจนก่อนรู้สึกยังไงบ้างกับ
อืม ก็เสียไง ก็คือฉันน่ะรอคู่นี้เหมือนกันเพราะว่าฉันน่ะดูในแบบโจฮันนอแล้วฉันรู้สึกแบบ
pilot ตอนนี้
<laughs> แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจคือจังหวะที่แบบขับรถมารับน้องคือกูแบบ
อะไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ เออ
ผู้ชายคนนี้คือใครเขาคือใครเขาดูหล่อมากจนกูแบบไป search search ดูแล้วก็แบบ oh my god เขาหล่อมากมึงเขาหล่อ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 อะไรอย่างเงี้ย
เออ มึงเอาจริงนะ
แล้วยิ่งจังหวะที่เขาแบบว่าเล่นเกมอะมึงแล้วเขาก็แบบโทรไปพี่โจผมว่าเนี่ยมีเรื่องแหละแล้วพี่โจก็เลยแบบต้องมาตามเก็บอะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกแบบอยากรู้เส้นเรื่องของอีสองคนนี้ว่าว่ามันจะยังไงมันจะข้าม
มึง เออ เออแล้วละ ละ ต้องตอบ
friend zone ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอมาดู
เออได้ไหมใช่
pilot ก็เลยรู้สึกว่าเอิม คือรู้นะว่าไทเกอร์มันเป็นลูกมาเฟียอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่ามันก็จะมีดราม่าใดๆเอิงเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
เสียเออ เออเออใช่
พอกรุบกริบแหละอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีความแบบน่ารักของมันว่าแบบมึงกูรักกับมึงกูแบบกูชอบมึงมาหกปีอ่ะเป็นความรักข้างเดียวมึงไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจแทนกูได้ป้าอะไรเงี้ยคือกูแบบเฮ้ยมึงมันเท่กูชอบแต่แต่ในความรู้สึกเราก็เหมือนที่เจบอกอะเนาะก่อนจบคลิปพี่เจก็พูดแล้วว่าแบบเออมึงคือแบบถ้าพูดไปอะมันก็เสียเพื่อนนะเว้ยถ้าเกิดเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเราอะเออ
อืม มึงเรายอมก็หกปีมึงไม่มีสิทธิ์ถาม เออ เออ เออเออ ทั้งหมด ใช่แล้วก็คือแบบ คือกูไม่ได้อ่านนิยายนะแต่กูแค่รู้สึกว่ากูก็เข้าใจแหละถ้าถ้ามองแบบองค์ประกอบเจ็ดนาทีอะไรเงี้ยว่าทำไมทั้งสองมันก็ไม่อยากจะบอกออกไปอะไรเงี้ยเพราะก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม
กูอ่านใจกันไม่ได้เนาะทุกคนต้อง get ก่อนว่าอ่านใจไม่ได้แล้วการที่แบบว่าถ้าคนดูแบบมันเคยเข้าไปในหมอฮิวกับโจโจฮันอะไรเงี้ยที่เข้าเข้าไปในเรื่องนั้นเพราะรับนำทางอ่ะจะเห็นว่าถึงแม้ว่าตัวของไทเกอร์จะกอดเดือนหนาวตอนนอนแล้วก็แบบนอตโทรมาหรืออะไรก็ตามคือไอ้ปฏิกิริยาอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่สามารถการันตีได้สมมติว่ากูมีเพื่อนจริงๆแล้วอันนี้เป็นเพื่อนจริงๆอ่ะแล้วมากอดกันอ่ะแล้วเพื่อนนอนกอดกันมันก็มีไงมันมีจริงๆเออมันมันมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าการการการที่เผลอไปกอดกันหรือว่าการพิเศษกว่าแบบโทรมาแล้วแบบว่าขับรถผ่าสายฝนแล้วก็มายืนรออะไรเงี้ยมันจะพิเศษกว่าใครอะไรเงี้ยเพราะเพื่อนบางคนก็ทำแล้วก็เป็นยังยังเป็นเพื่อนอยู่อย่างนั้นมึงเข้าใจปะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืม อื ม อืม อืม อืม
เออมันพิสูจน์ไม่ได้แล้วพอแค่เรื่องแค่นั้นมันพิสูจน์ไม่ได้มันไม่มีใครกล้าแบบบอกแน่นอนว่าแบบกูชอบมึง
อืม
แน่นอนเพราะไม่งั้นก็เพราะไม่งั้นก็เดี๋ยวเสียเพื่อนอีกก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะบอกออกไป
อืมอืมอืม
มันจึงกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสงสารอย่างนี้แล้วกูก็เข้าใจว่าทำไมถึงแบบตัวตัวตัวเสืออ่ะมันจะไม่คุยกับใครอยู่แล้วอ่ะกูเก็ตแต่ตัวของตัวของเดือนหนาวอ่ะกูแค่รู้สึกว่าเขาอ่ะแค่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรืออะไรมั้งเขาเลยหันว่าเออลองคุยหรือลองเปิดใจคนที่ชอบเราไหมอะไรเงี้ยมันก็คงไปคุยกับลินหรือคุยกับเพื่อนคนที่ชอบเขานั่นแหละก็เลยเป็นดราม่าอย่างนี้เกิดขึ้นเนาะว่าแบบหกปีทำไมมึงถึง
อืม อืม อืมอืม ใช่
ให้กูเป็นตัวเลือกมึงได้ไหมอะไรเงี้ยเออก็เก็ตแต่กูก็เออชอบดิมันเหมือนแบบจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมมันก็จะดีเองอะไรเงี้ยอืม
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่ขึ้นมามันก็เศร้าโคตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้สำหรับการสำหรับอ่าไทเกอร์กับเดือนหนาวนะคะทุกคนก็ไปสามารถติดตามได้ว่าบาบิซาบิจะทำออกมาเมื่อไหร่นะคะแค่เอ่อ Official Pilot ก็มันแล้วนะคะทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม อืม
subscribe และจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างท้ายคลิปนะคะทุกคนที่แรกคอมเมนต์ด้านล่างสวัสดีไม่ชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย